กับไทยชนะในครั้งนี้ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะครั้งนี้เนี่ยนะฮะเป็นโบนัสครั้งที่สามที่เราได้โอ้โหสองครั้งแรกมานี่เขาตื่นตาตื่นใจแล้วครั้งนี้นะฮะเจอกับทางด้านของเงาพยักใช่ไหมฮะทำการบ้านมาได้ศึกษาเขามากน้อยขนาดไหนระวังหมัดเขาเือนกันครับเขากน็นักเหมือนกันอือก็สไตล์คล้ายๆกันครับนั่นแหละสินะครับเปิดเกมมานี่ลุยเลยครับ ยังไงบ้างได้วางแผนยังไงเล่าสังนิดนึงก็เบียดไปเรื่อยครับออกรูดให้หนักเบียดออกให้แม่นนะแต่ว่าลูกกเด็ดศึกนี่กลายมาเป็นแข้งครับเตะตุบลูกนั้นจังหวะดโดนเข่าไปด้วยเตะแนื้อเข่าโดนท้องเลยอ่าฮะคิดว่าจะลุกขึ้นมาอีกไหมก็คิดว่าเตะแรงนั่นนะโอ้โหโอ้โหแลวก็ใส่ใส่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยในในในแรงของเราแล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาจนได้ นะครับผมก็ถือว่าเป็นไปตามแผนที่ได้ได้ซ้อมออกมาไว้ไว้แล้กัเถอะนะครับก็จากสองไฟแรกเจอหนน็้าอกเหมือนกันนะครับไฟนี้ก็น็อกอีกแล้วน็อกมาสามนกแล้วแล้วก็3ามโบนัสด้วยนะครับสามแสนห้าสามแสนห้าสามแสนห้ถามจริงโบนัสเนี่ยได้ได้คิดจริงหรือเปล่าว่าเอาไปทําอะไรบ้างก็ให้แม่แล้วเก็บไว้ใช้นิดหน่อยครับอ่าฮะ ให้แม่นี่ไปไปไปสร้างไปสร้างอะไรหรือเปล่าฮะแม่เ็เก็บว้นะครับใ้ใช้เวลาจําเป็นเออใช้เวลาจําเป็นนะครับไฟนี้เหนื่อยไหมฮะก็ไม่เท่าไหร่ซ้อมมาดีครับซ้อมมาดีก่งตัวดีซ้อมมานานเท่าไหร่ก็ประมาณเดือนกว่ากว่าเดือนกว่ากว่าแต่ว่าชกพีแค่ยกเดียนเท่านั้นจบเลยเรียบร้อยนะครับรอ้เราชนะมาสามไฟแล้วคิดถึงเรื่องการไปชกในรายการหลักมั้งเนี่ยครับก็ตั้งเป้าถึงวันใหญ่นะครับถึงวันใหญ่เล็งแล้วว่ากันเห น้ำหนักที่เราเล็งๆอยู่ประมาณนี้ครับคือถ้าเกิดมันถ้าเกิดเป็นวันรายการหลักก็เหมือนจะมีรอสตอร์เวทร้อยยี่ห้าปอนด์คือเราลดได้ไหมก็ตึงนะครับบอกว่าตึงหน่อยก็คือถ้าเกิดจะหวังถึงชั้นถึงอะไรเนี่ยอาจจะต้องขยับไปกว่าร้อยสามห้าเลยเพิ่มน้ำหนักก่อนก่อนหน้านี้เราเราเราชกที่ไหนบ้างก็หยุดไปแล้วตั้งแต่โควิดมาณสี่ปีแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไป ชกที่จีนครับโชคสามยกที่จีนก็ตั้งแต่โควิดมาเขาหยุดชกไปเลยโอ้ที่จีนเนี่ยเราไปชกนี่ชกชคบ่อยไหมโชกกี่ครั้งครับประมาณสิบครั้งเลยบอกประมาณสิบครั้งประสบการณ์ที่จีนเนี่ยมาช่วยเหลืออะไรในบอลุ่นได้ไหมโชคเกวันะครับกัลยาเขาไปช่วยเกวันอะไรแบบนั้นแต่ว่าแต่ว่าวันนี้นี่ก็จากสี่ปีที่ว่างไว้จากโควิดแล้วก็มามาที่นี่อ่ะมาเพื่อ วันเลยครับมาเพื่อวันโดยเฉพาะเลยมาเพื่อวันเลยครับเนี่ยซีเรยนได้มีการบอกอะไรเราบ้างก็อย่าประมาทเขาครับต่อยตามสไตล์เราเลยครับนะฮะสองสิบน้อยนี่ถามจริงอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าอายุเป็นเพียงตัวเลขเราเยี่ยงโจได้อีกสบายเลยร่างกายยังไหวครับร่างกายยังไหวอยู่ซึ่งซึ่งเป้าหมายของเราก็คือว่าขึ้นวันใหญ่ให้ได้ครับนิดหนึ่งครับผมผมถามนิดหนึ่งเราเคยไปต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราจะรับ หรือว่าเปลี่ยนสายมาต่อยชิวบอ็อกซิ่งในกรณีที่มันจําเป็นก็ได้คนระับ<ม>ก็เราเป็นมวยสไตต้ต่อยเตะอยู่แล้วก็มไม่น่าจะมีปัญหาเลยก็ไปเพิ่มความเร็วกะครับคิดว่าวันนี้นี่เราจะต้องมีการปรับปรุงอะไรอีกไหมฮะจะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปอีกไหมก็เพิ่มความเร็วขึ้นครับแค่นั้นนะร,รูปหนักโอเคแล้วนาก็เพิ่มความหนักเพิ่มไปอีกนะฮะเรียกว่าโดนแล้วก็มีสิทธิ์เช็คเป็นได้เลยเหมือนกันนะครับ อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับขอ,ข,อของทางสองสกนอสหน่อยฮะก็ขอ,อขอบคุณทีมงานเอฟเอคลทุกคนครับที่ช่วยดูแลกันมาตลอดครับแล้วก็พี่น้องทางบ้านกองเชียร์พี่น้องพ่อแม่อยู่เป็นคนจังหวัดไหนฮะอุดอรครับผู้สายสารหน่นหอยไหมอ่าขอบคุณพี่น้องชาวบ้านไอ้อ,อัเบอร์ชายบ้านจังบ้าุดรครับบ้านน้องหลักน้องแค้นครับที่ติดตามมากองเชียร์มาตลอดครับ ครับผมขอบคุณมากครับสุดยอด